สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ช่วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อวายอุสานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบผม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้อให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละเมนทินนี
ขอบคุณครับพี่ปาลวีนะครับคุณคมสันเนาะ
่ กกตูมดงหลวงนันทานบุกดาหารนอละเมนเมืองนี้
พี่โทนในช่องเพชรสมรคุณพุทธพุทธนะฮะ
มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ
ป้าวันดีนะครับ
๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาน้อผู้ลำลองแต่งก่อนน้อเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลน้อละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย
สวัสดีนายไทเกอร์ คุณสรันพรหัวใจพลังบวกมาขอบคุณครับ
ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นติ่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
สวัสดีครับพี่ประภาดาสวัสดียามเย็นนะครับในช่องเพชรสมรทีวีครับ อ่าก็จบไปแล้วหนึ่งลำเนาะ วันนี้ลำสองชุด
หนึ่งรำสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะจ๊ะทุกคนฟ้อนสวยมาก
หนึ่งลำสองชุดนะฮะ วันนี้
จ้า
ขอบคุณกำลังใจฝากไว้ด้วยครับสเปรย์มานาแก้ปวดเมื่อยสเปรย์บูริมแก้ปวดเมื่อยด้วยพี่น้องเด้อนะขวดละสามร้อยบาทสนใจสั่งซื้อตามเบอร์โทรที่ปักหมุดไว้นะครับ
จากพี่กระปุก
นะซอยซื้อได้พี่น้องนะขวดละสามร้อยบาทนะครับโทรไปเด้อโทรมาเด้อนะฮะ
โอเค จบ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
โอ้ เอาเอาเอา กินมากิน